มีคนอยู่ในนั้นเหรอ อีกนานไหม1 นาที เร็วเข้า 1 นาที ได้โปรดเถอะจะราดแล้ว จะทนไม่ไหวแล้วเนี่ย นี่คงต้องอดทนมากจริงๆแฮะ พอกันที เธอไม่ออกมาหรอก แต่ว่าฉันรู้วิธีแก้เผ็ดเธอแล้ว การแกล้งด้วยสไลม์กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว เธอมาแล้ว เชิญจ้ะ อยากแกล้งให้เพื่อนกรี๊ดไหม ขั้นแรกวางพลาสติกห่อลงไป เอาที่นั่งรองลง ถึงเวลาของสไลม์ อี นี่มันเหมือนกับก้น ก็คุณก็น่าจะรู้ รู้สึกเยี่ยมไปเลย ออกจากที่นี่ดีกว่า การแสดงเริ่มแล้ว เอาล่ะ <gasps> อะไรเนี่ย เอาฉันออกไปนะ <laughs>
มาสคาร่าสักหน่อย โอ้ไม่เอาน่าฉันต้องเข้า ฉันอยู่ในนี้ นายต้องรอนะ เธอแต่งหน้านานตลอดเลย เร็วสิ ฉันจะทนไม่ไหวแล้ว ยังไม่เสร็จอีกเหรอ โอ้ย เขาทำฉันเขียนตาพลาดเลย ทีนี้ก็ต้องลบแล้วเขียนใหม่ ฮะ เหรียญนี่มาจากไหนอะ โอ้ฉันได้ไอเดียฉลาดฉลาดแล้วล่ะ ฉันจะติดเทปไว้ใต้ก๊อกน้ำ เขาจะไม่รู้แน่ๆ ฉันมั่นใจ perfect มันต้อง peak สุดๆ แน่ ได้ นายต้องเข้าห้องน้ำ ในที่สุด เธอแย่ที่สุดเลย ตอนนี้ก็แค่รอ โอ้ยค่อยยังชั่วหน่อย ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอใช้เวลานานมาก อย่าลืมล้างมือด้วยนะทุกคน ว้าหยุดเลย ฉันเปียกหมดแล้ว โอ้ย ในที่สุด แต่ตอนนี้ฉันเปียกหมดแล้วอะเกิดอะไรขึ้น โอ้ย เธอต้องเป็นคนทำแน่ๆเลย
เมื่อคืนนอนไม่ดีเลยอะตื่นมาเย็นมาก แบบนี้สิค่อยยังชั่ว แค่แต่งหน้าอีกนิดหน่อย เอ้ย โซอี้ เร็วๆหน่อยสิ โอ้ย เมคอัพฉันพังหมดแล้ว นี่จะเคาะหาอะไรฮะ รอไปก่อนสิ โอ้ยแล้วจะลบยังไงล่ะเนี่ย โอเค ลบออก เริ่มกันใหม่ ฮะ อันนี้มายังไงเนี่ย รู้แล้วว่าจะแกล้งคนยังไงดี ขั้นแรกใช้ฝักบัว ขั้นที่สองเท glitter ลงไป ขั้นที่สามเอากลับไปเหมือนเดิม ใช้ได้ตามสบายเลยจ้า ต้องอาบน้ำให้สบายตัว ฉันอยากอาบมานานแล้ว ตื่นมาอาบน้ำก่อนเลยจะได้สดชื่น โอ้ได้ยินเสียงอาบน้ำแล้ว ทีนี้ก็รออีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็รู้ อะไรเนี่ย ฉันตัวเขียวไปหมดเลย
เมื่อพูดถึงการแกล้งเพื่อนแล้ว การแกล้งด้วยอาหารก็เป็นอะไรที่สนุกเสมอ โดยเฉพาะถ้าเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับซอสพริก หวัดดีเจ้าเพื่อนยาก ในเมื่อสีมันสีเดียวกับซอสมะเขือเทศแล้ว ก็เตรียมเซอร์ไพรส์กับสปาเกตตี้ชุดใหญ่ได้เลย ดินเนอร์มาเสิร์ฟแล้วจ้า อดัม ไงทำอาหารเย็นมาให้ฉันเหรอ ก็แค่อยากทำอะไรให้เธอบ้างนะ ทานให้อร่อยนะ โอ้ให้ตายเหอะ ไม่อยากจะคิดต่อเลย แต่ดูเหมือนเอลลี่จะพออกพอใจมาก ฉันเลยอยากจะเห็นฉากนี้สุดๆ อร่อยดีนะ เดี๋ยวนะรสนี้มัน ไม่นะ ปากฉัน เอานมมาเร็ว ขอบคุณสวรรค์ มันยังเผ็ดอยู่เลยอ่ะอ้ายเมื่อไหร่มันจะหายสักที บ้าจริง ฉันว่าเดี๋ยวก็คงดีขึ้นนะ เพราะยายเอลลี่คนเดียว ฉันต้องเอาคืนให้ได้ และคุณรู้ไหมว่าเธอสมควรโดนอะไร ใช่แล้ว การแก้แค้นนั้นหอมหวานยังไงล่ะ ชอบความเผ็ดนักใช่ไหมยายเอลลี่ นี่แหละเผ็ดแสบร้อนสุดๆแน่ เธอต้องคู่ควรกับบัลลังก์ไฟนี่เท่านั้น จะได้รู้สำนึกซะบ้าง ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ นั่นไง เธอมาแล้ว ดูเหมือนทุกอย่างในนี้จะเริ่มคุกรุ่นขึ้นซะแล้วสิ ทำไมมันรู้สึกแปลกๆที่ก้นนะ ฉันไม่ได้กินอะไรเผ็ดๆมาซะหน่อยนี่นา หลีกไปให้พ้นนะ ฮ่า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  การเอาคืนนี้มันเร่าร้อนดีไหมล่ะ
ว้าว โซเฟีย แต่งหน้าสวยจัง ไหนขอยืมมาแต่งบ้างสิ โว้ว เฮ้ อุ๊ปส์ ฉันไม่ได้ตั้งใจทำมันหล่นนะ หวังว่ามันจะไม่เป็นไรนะ โธ่ พังหมดเลย และแถมยังเลอะไปหมด ฉันขอโทษนะโซเฟีย ดูมือฉันสิ ไปล้างก่อนนะ แต่เดี๋ยวนะ ลิลลี่ รอก่อน ฉันขอฉี่ก่อนนะ โอเค ฉันขอเอาคืนซะหน่อย เห็นสบู่ก้อนนี้ไหม เธอจะไม่มีทางได้ใช้มันหรอก ถ้ามันถูกทาเคลือบด้วยสีทาเล็บ มันก็จะไม่มีฟองอีกต่อไป เสร็จฉันละลิลลี่ เรียกฉันว่าเจ้าแม่นักแกล้งได้เลย เรียบร้อยแล้วจ้ะ เจ้าพวกนี้นี่ติดแน่นจริงๆ อะไรกัน ทำไมมันไม่มีฟองเลยอะ โซเฟียเข้ามาก่อนหน้าฉัน ใช่แล้ว ต้องเป็นฝีมือเธอแน่นอน โถเอ้ย โทษที ขอบใจ ไม่ยุติธรรมเลย อีว่ายังไม่มาใช่ไหม ช้าไปอย่ะ บ้าจริง ต้องเอาคืนแล้ว อีว่าคิดว่าเธอเนียนหรอ มาดูซิว่าเธอชอบนี่ไหม เร็วเข้าก่อนที่เธอจะมา การอาบน้ำตอนเช้าจะทำให้เธอตื่น ขั้นแรกเปิดหัวฝักบัวอาบน้ำ จากนั้นเติมซอส ง่ายมากเลย เยี่ยม โอ้ เธอมาทำอะไรในนี้ อาบน้ำให้สนุกนะ ห้องน้ำเป็นของฉันเหมือนเดิม และน้ำร้อนคือสิ่งที่ฉันต้องการ ต้องแบบนี้สิ ฮะ ฉันเลือดออกเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับฉัน พระเจ้า ใช่
เออหลับสบายจัง ผิวดูดีเลย แล้วกลิ่นปากล่ะ อีไม่โอเคเลย ถึงเวลาแปรงฟันแล้วสินะ นี่อะไรเนี่ย บ้าจริงหมดซะแล้ว ฉันว่าฉันบีบมันออกมาจากหลอดได้นะ ไม่ได้เหรอ หมดเกลี้ยงเลยเหรอเนี่ย เออฉันชอบบีบยาสีฟันเยอะๆล่ะ ฉันอยากจะเพิ่มมันในปากอีก Yes ฉันชอบมันจริงๆ ฉันรู้แล้ว แอนนี่เป็นคนเขมือบยาสีฟันนี่เอง ดีนะที่มีสำรองไว้ยามฉุกเฉิน ไม่ต้องเยอะมาก เอากำลังดีก็พอ เดี๋ยว ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ดูขนมพวกนี้สิ ช็อกโกแลตหนอนนี่ต้องใช้ได้แน่ๆ ทีนี้หยิบหลอดยาสีฟันมา ถึงเวลาใส่หนอนขนมเข้าไปในหลอด แน่นพอดีเลย มันต้องเยี่ยมแน่ๆ ทีนี้ก็อีกอัน เข้าไปเลย และนี่ก็อันสุดท้าย เรียบร้อย ภายนอกดูปกติสุดๆเลยล่ะ ฉันจะวางมันไว้ตรงนี้ เดี๋ยวได้รู้กันแน่ๆ โอ้ฉันว่าฉันได้ยินเธอนะ มันต้องออกมาเยี่ยมแน่ๆ เธอไม่สงสัยอะไรเลย รู้สึกฟันไม่สะอาดเลยอ่ะ แปรงฟันหน่อยดีกว่า เอ้ย มันกำลังเกิดขึ้นแล้ว แค่บีบยาสีฟันลงบนแปรง หนอน มีหนอนอยู่ในยาสีฟัน พระเจ้าช่วย มีหลายตัวเลย วิ่ง สมแล้ว